กับสบายดีจ้ากับสบายดีสุขุสุขคนเด้อสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพงนะจ้าบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ยินดีหับส้มส่องของน้องพาโชคพี่น้องจ๋า อย่างมาตามทางพี่น้องมาเจอเฮ็ดพี่น้องปาดเต็มโตอะหยะพี่น้อง โพดโพแท้อันนี้ โอ้ โอ้พี่น้อง เต็มโตอะหยะเลยหมานอีกแล้วเรา มาคนเดียวทำไมสร้างหมานจังเลย มาหาเห็ดคนเดียวพี่น้องหมานอีกแล้ว โอ้โห พ่อสุบได้นี่นะพี่น้องจ๋า โอ้ พี่น้องเห็ดบดอ่อนๆพี่น้อง ลืดพืชอยู่เลยพี่น้องเอ๋ย เฮาสิแกงหรือสิสุบดีเน่แนวนี้นะ เก็บก่อนเก็บก่อน มาหาเห็ดไข่พี่น้องมาหาเห็ดไข่มาหาเห็ดรวม แต่ดันมาเจอเห็ดบดพี่น้อง ตัวเดียว บ่อยากเสือเลยพี่น้องโอ้ ตัวเดียวพี่น้อง โอ้ เห็ดบดอันนี้เห็ดไข่พี่น้องจ๋าน่ะ เอามันหวนเลย อันนี้ก็เห็ดไข่นะคะ ฮะ นานเห็ดไข่พี่น้อง อันนี้จะเป็นเห็ดตาโพนเห็ด เห็ดตาโพนสีดอกใหญ่ดอกฮึกพี่น้องโอ้ เพิ่งย่างเข้ามาพี่น้องจ๋าหมานเลยจ้าหมานเลยจ้า ไปพี่น้องไปนำกันพี่น้อง หาเห็ดต่อพี่น้อง เลาะไปตามทางเลยพี่น้อง เถื่อว่าพ่อเห็ดไข่ มันตั้งอยู่แคมทาง มาเมื่อนั้นแม่ตาพ่อพี่น้อง ตั้งอยู่กระโตแคมทางพี่น้องจ๋า เห็ดชกงกเชกเงกอยู่พี่น้อง ไม่ได้เว่าเอาเด้อพี่น้องแม่ตาเก็บอยู่นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ เห็นบ่มองแม่ตาเคลียร์โอ้เขาเจ้าก็มาเคลียร์อีกแล้วพี่น้อง สงสัยเขาเจ้าก็สิได้เก็บคือแม่ตาได้เก็บแหละพี่น้อง แต่ห้อยเขาเจ้าเคลียร์ แม่ตามาเมื่อนั้นก็ได้เก็บมานี้ ได้เก็บมานี้โอ้โหสองสามดอกพี่น้องเนียนได้ลาบซาบอยู่จะแม่นสัตว์มันมวนพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้เขาเจ้าเก็บแล้วพี่น้อง บ่เห็นซ้ำ สงสัยอาจเขาเจ้าสิเก็บแล้ว เอามานำหลังเขาเจ้าพี่น้อง เราหาเบิ่งเห็ดตาโพนก่อน เห็นเห็ดหยังที่กินเป็นเอาหมดพี่น้องจ๋า ที่กินได้มันเอาโลดแม่ตาเนี่ย บ่ได้ให้มันผ่านพี่น้อง ของกินได้นี่จัดเรียบ อันนี้หมองเขาเจ้าเก็บเห็ดปวก โพนจนสิไหวเลย ปาดพี่น้อง เห็ดเนี่ยสมัยใหญ่แท้นี่พี่น้อง โอ้ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อือหือ เพาะเห็ดดอกใหญ่พี่น้องโอ้ยตัวนี้เน่าซะบ่จักเด้ตัวนี้ โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย เน่าเลยพี่น้อง อือหือ ดอกน่ะเน่าไปแล้วดอกนี้ยัง อือหือพี่น้องเอ้ย เสียดายเด้ มาเพาะสะพี่น้อง เห็ดหน้ามองยังมาดอกใหญ่แท้ ป้าดพี่ดอกนี่พี่น้อง <laughs> คนบ่ได้มาหาบ่วะ โอ้พี่น้องเป็นเออเติดเลย อือหือ รอหาก่อนพี่น้องเอ้ย เห็ดหน้ามอง เลาะน้ำกันพี่น้องเลาะน้ำกัน มัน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  ปาดพี่น้อง เบิ่งดูหนึ่ง สอง สาม สี่ หมู่เดียวพี่น้องจ๋าเบิ่งดู ปาดตัวพี่น้องโอ้ โห ห้า หก เจ็ดพี่น้องดอกที่เจ็ด ปาดตัวบาน เบิ่งในกระตาเฮา อื้อหือ หมานแล้วพี่น้องจ๋า มาก็เจอเป็นหมู่เลยพี่น้อง เจอเห็ดเป็นหมู่เลย อื้อหือ โพดโพโพดโพแล้วมัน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  เลาะเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเลาะเบิ่งอีกก่อน มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องแกงแล้วแกงเห็ดแล้วพี่น้อง สีมือน้องนิดพี่น้องจ๋า น้องนิดแกงแล้ว ใส่ปลาแดกแป้งนัวผักนางตู่ผักติ้วลงไปแล้ว หมอพอดกดวกแล้วพี่น้อง อย่าลืมมากินน้ำกันพี่น้องจ้า แซ่บๆ แกงรวมใส่กันเลย ทางเห็ดอันไข่เห็ดเห็ดตาบโพนแล้วก็เห็ดอ่าอันรวมเนาะเห็ดน้ำมอง รวมหมดซั่วใส่กันเลยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หมอพดหะนะ ดวกดวกเลย ใครอยากก็มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย หมดจอมาเลย พี่น้องอ๋อน้องเน็ตแกงโคตรใช้น้ำลาย โอ้ลงไปเบิดทางเฮ็ดบดเฮ็ดแบงบ่ได้เหลือ พี่น้องงี้ใส่กัน มาเด้อมาเด้อสุขุสุคนมาเด้อ กินนำกันพี่น้องเฮ็ดตาโพน เฮ็ดตาโพนเฮ็ดอัน เฮ็ดบดเฮ็ดหนามองเฮ็ดไข่มั่วลงใส่กันเลยพี่น้องจักยังเป็นยังเลย มามามาแซ่บๆนำกันเด้อสุขุสุคนเด้อ อือรสจัดจัดมาเด้อมาเด้อมาเด้อหมดจอทะลุจอมาเลยจ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อ มาแกงเห็ดน้ำลูกเด้ออาหารบ้านบ้าน อืม เห็ดตาบโพน อืมมามามาสุขุสุคนมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เสียงน้องมิดบดหญ้าให้งัวอยู่ทางตารางพี่น้องเอ้ย แอดแอดอยู่ ทางเทิงเมตาแกงเห็ด กับน้องนิดน้องนิดปรุงแซ่บแล้วพี่น้อง ทาแต่ปรุงแล้วก็กินเลยพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ตาก็สิได้ลาเลยเด้อจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาดูรับชมหลายๆนะเด้อพี่น้องส่องน้องพาโชคพี่น้องจ้าพอได้ค่าขนมให้นางพี่น้อง ค่านมให้นางเพิ่น ฝากดูให้จบคลิปนะเด้อปะลุงสุขุสุขคนเป็นกำลังใจให้โชคหน่อยนะเด้อจ้าสบายดี